สวัสดีครับนี่จะเป็นคลิปที่3นะครับไล่ไหลขึ้นจากข้อล่างขึ้นมานะครับผมมีเรียนทบทวนให้เบิ่งนะครับตั้งแต่1 2มานะครับ ประกอบดนตรีไปเลยนะครับ ที่2ครับ อันนี้จะเป็นคลิปที่3นะครับ2ก่อน ค่อยเป็นต่อไปนะครับ เราเริ่มมาจากคลิปที่2นะครับ ที่ ที่ซอนซอนที่ลา ลาที่ซอนต่อไป มาฮอดนี่นะครับ ซอนที่ลาลาต่อไปซอนที่ลาซอนที่ลาซอนที่ลาลา หยิบตอนขึ้นนะครับเบิ่งนิ้วนะครับ ซอนที่ลาซอนที่ลาซอนที่ลาลาซอน นะครับ ซอนที่ลาแต่ตรงนั้นจะเป็นควบนะครับแต่ผมที่เขียนผมที่บอกว่าลาอย่างเดียวนะครับ ซอนที่ลาซอนที่ลาซอนที่ลาลาซอน มันที่ควบ มีซ่อนนะครับ ตรงมีกับตัวซ่อนนะครับ ซอนที่ลาซอนที่ลาซอนที่ลาลาซอน นะครับ มันจะเป็นอย่างสี่บ่ได้นะครับมันต้องเป็น นะครับ นี่เป็นเสียงควบนะครับซอนที่ลา แม่น ซอนที่ลาซอนที่ลาซอนที่ลาลาเจ้านะครับผมสิยากแน่ไปทีละหน่อยนะครับ ประกอบดนตรีไปนำนะครับความเข้าใจนะครับเอาไปทีละหน่อยนะครับผมยาก การถอยหลังมันสิยากนะครับ เฮาหัดงานจังซี่ครับ หมุนเราไหลลงมานะครับ คลิปที่2นะครับไหม ครับเขาติดต่อไปนะครับต่อไป นะครับ ก็ออกได้แล้วนะครับ ครับ ฝากไปฝึกกันครับ คลิปมันสั้นทีละนิดทีละหน่อยครับ